Cat Eye คือดวงตาที่มีหางตายกขึ้น แฝงความเซ็กซี่และน่ารักดูมีเสน่ห์ วันนี้เรามีวิธีการออกกำลังกายบนใบหน้า ให้คุณมีดวงตาที่สวยขึ้น ยกหางตาและลดริ้วรอยที่หางตา แก้ปัญหาตาตก ตาหย่อนคล้อย มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 วางปลายนิ้วที่หางตายกขึ้น นวดยกขึ้น ไล่ออกด้านข้าง ทำ3รอบ วางปลายนิ้วที่หางตายกขึ้น นวดยกขึ้น ไล่ขึ้นไปด้านบน ทำ3รอบ ขั้นตอนที่ 2 ใช้ข้อนิ้วชี้วางใต้หางตา ลากยกขึ้นออกด้านข้าง ทำ20 ครั้ง ใช้ข้อนิ้วชี้วางใต้ตา เริ่มจากหัวตา ลากผ่านหางตายกขึ้น ทำ10 ครั้ง ขั้นตอนที่ 3 วางปลายนิ้วที่หางตา ดันยกขึ้น นวดเขย่าเบาๆ ทำ 5 ครั้ง เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 2 ครั้งนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ